ย้อมสีผมรับซัมเมอร์นี้กับสีชมพูนะคะ ออกชมพูน้ำตาลเป็นโซนด้านหน้าคล้ายๆไฮไลท์ มาดูวิธีทำกันไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่ก็คือพื้นสีผมก่อนทำนะคะ สีบลอนด์ค่ะ
ตั้งใจไว้นะเผื่อมัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาทัดหูก็จะมีสีผมอย่างเงี้ย เอออยากจะทำตรงนี้นะคะ ตรงด้านข้าง ตรงด้านหน้าเนาะประมาณนี้ เพราะทำน้อยไปมันก็จะไม่เห็นใช่ไหม เราทำเราก็ต้องเห็นใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ นี้ซื้อมา หกสิบเก้า บาทนะคะ Pastel Peace นะคะ ยี่ห้อเราก็จะทำกันไปแบบบ้านๆเหมือนทำที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่านี่ก็ทำที่บ้านนะคะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ จะยอม สวัสดีค่ะ Nicetomeetyou ค่ะ วันนี้นะคะไนก็จะมาย้อมผมรับกับซัมเมอร์ใช่ไหมฤดูร้อนก็ต้องมีสีสันใช่ป่ะคะเราอยากทำเป็นแบบไฮไลท์อ่ะ ซึ่งกำลังเล็งสีนี้ไว้นะคะ สีชมพูกับสีฟ้าค่ะ ด้วยความที่ว่าเราดูจากอันเนี้ยแล้วมัน มันเป็นประมาณนี้เลยอ่ะ เออ ก็จะได้สีประมาณนี้แล้วสวยเนาะ ก็เลย ดูไว้ หกสิบเก้า บาทนี่ แล้วเรามาดูกันว่าย้อมแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นจังอยากย้อมไฮไลท์ตรงเนี้ยเออ ตอนนี้นะคะไนก็จะมาทำไฮไลท์ผมเนาะสีชมพูนะคะ โดยที่ตั้งใจไว้นะเผื่อมัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาทัดหูก็จะมีสีผมอย่างเงี้ย เอออยากจะทำตรงนี้นะคะ ตรงด้านข้าง ตรงด้านหน้าเนาะประมาณนี้ เพราะทำน้อยไปมันก็จะไม่เห็นใช่ไหม เราทำเราก็ต้องเห็นใช่ไหมคะ สีผมที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ Pixel นะคะ กล่องนี้ซื้อมา หกสิบเก้า บาทนะคะ สีว่า Pastel Peace นะคะ มันจะเป็นสีประมาณนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ มารอดูไปด้วยกันนะคะ ข้างในค่ะก็จะประกอบไปด้วย Roland Oxy Milk Lotion นะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Roland เนาะรุ่น Pixel นะคะ เขาบอกว่าการันตีสีสวยได้ดั่งใจตามชาร์ต ซึ่งไม่แน่ใจว่าผสมแอมโมเนียไหมเนาะ แต่ถ้าเราอยากให้ติดก็เคมีนิดนึงนะคะ ดังนั้นผมก็จะเสียนิดนึงนะคะ เตรียมใจไว้ด้วยนะคะ โอเคนะ ต่อกัน มันก็จะมีนะคะ Roland Oxy Milk Lotion นะคะ นี่นะ เป็น เนื้อครีมน้ำนมนะคะ เอาผสมเนาะ มีอันนี้หนึ่งแหละ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็น Pixel Color Cream นะคะ กล่องนี้ประกอบไปด้วยนะคะ สองอย่างนี้เอามาผสมกันนะคะ แล้วอย่าลืมเตรียมนะคะที่ผสมสีนะคะ อะไรก็ได้เนาะ แต่เป็นพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ หวีนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ถุงมือค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ มาลุ้นกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาบีบกันเนาะ เจาะเลย ฮึบนะคะ กล่องหกสิบเก้าบาทนะคะ มาดูว่าสีจะเป็นยังไงบ้างเนาะ สีผมเก่านะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์ ยี่ห้อ L'Oreal นะคะ อันนี้จะทำเป็นข้างหน้านะ โอเค ขอบีบสีไปแน่นอนค่ะว่าเราก็ต้องบีบจนคุ้มใช่ไหมคะ เกลี้ยงนะคะ เราก็จะทำกันไปแบบบ้านๆเหมือนทำที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่านี่ก็ทำที่บ้านนะคะ อันนี้ได้เยอะนะเนี่ยดูดิ ผสมเสร็จแล้วนะคะ ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันแบบข้นๆนะ ทิ้งไว้สักหนึ่งถึงสองนาทีนะคะ มีความแบบ เข้าตาเราจะมึนๆ
พื้นผมของไนท์จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ก็จะอ่อนเนาะ ถ้าลงทับไปมันก็จะยังมีสีที่ย้อมเห็นอยู่นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งผมกันนะคะ หวีผมให้เรียบร้อย เราจะไม่เอาครึ่งหลังเนาะ ก็จะเอาประมาณครึ่งหน้าตรงนี้นะคะ ทั้งแถบเลย จะย้อมประมาณนี้ก่อน เพราะว่าอยากให้ข้างหน้ามันติดก่อนนะคะ แล้วถ้ามีสีผมเหลือก็จะเอามาย้อมตรงช่วงนี้ค่ะ ช่วงตรงนี้ เพื่อที่ว่าเวลาเราทัดหูอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสีลงมานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแบ่งผมนะคะ ทำไปด้วยกันเลยนะคะ นี่นะ ก็แบ่งประมาณนี้แล้วกัน สนุกค่ะ หน้าร้อนนะ เราก็ทำลับๆกันไป ทีนี้เอามาใส่ถุงมือกัน จะเรียกไฮไลท์ไหม ก็เรียกไฮไลท์ได้นะ เพราะไม่ใช่ทั้งหัวนะคะ แต่ถ้าสีเหลือก็จะใส่เกือบทั้งหัวเหมือนกัน ทีนี้เราก็หยิบขึ้นมาเลย นะคะ ผมเข้าปาก ก็ทำการใส่ตรงปลายค่ะ ในใส่ตรงที่อยากให้สีมันออกชัดก่อนนะคะ เพื่อจะได้ทิ้งไว้นานๆได้ค่ะ ดูแล้วข้างหน้าน่าจะได้เยอะอยู่ โอ้ยเข้าตาแบบปี๊ดมาก นี่นะคะ ก็เอาทิ้งไว้เนาะ แล้วมาใส่ตรง นะคะ เวลาป้ายนะ ป้ายลงไปปุ๊บแล้ว แล้วเราก็เอาถู ถ้าอยากให้สีมันออกชัดก็ต้องฟอกเนาะ แต่นี่ไม่ได้สนใจอะไรอยากทำก็ทำเลยนะคะ ก็เอาแมะไว้ตรงนี้นะคะ ให้ปล่อยผมตรงนี้เพิ่มนะ เราก็มาทำกันต่อ นี่นะคะก็ปาดตรงนี้ให้มันเท่าๆทั่วถึงนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
และนี่ก็คือสีผมที่เสร็จแล้วนะคะ มาลองแกะดูกันค่ะ ข้างหน้านะก็จะมีความเป็นสีพาสเทลชมพูออกแดงๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ชัดมากนะ แต่จะเห็นแยกเป็นสองสีนะคะ ก็คือสีด้านหน้าที่เราย้อมแบบคล้ายๆไฮไลท์นะคะ กับข้างหลังนะคะที่เป็นสีเดิมค่ะ ก็ออกมาได้สวยถูกใจมากๆเลยนะคะ เหมาะกับซัมเมอร์อากาศแบบนี้นะ เราก็จะสวยน่ารักมีสีสันกับโลกนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ลองย้อมกันดูนะคะ ดูสิ ดูความเป็นสีนะคะ โอ้โห สวยถูกใจมากนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่อง Nicetomeetyou ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ